สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปผลการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2565 ของสำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย แนวทางการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร นำเสนอเรื่อง การผลิตพืชผักปลอดภัย ปัจจุบัน ตลาดและผู้บริโภคมีความต้องการพืชผักปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ด้วยเพราะกระแสในเรื่องรักสุขภาพ และใส่ใจสิ่งแวดล้อม เกษตรกรจึงจำเป็นต้องผลิตพืชผักให้สอดคล้องตามความต้องการของตลาดและผู้บริโภค การผลิตพืชผักปลอดภัย จะช่วยลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร เชื่อมั่นได้ว่าผลผลิตมีสารเคมีตกค้างไม่เกินค่ามาตรฐานแน่นอน ส่งผลให้เกษตรกรเพิ่มรายได้ มีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วิธีการผลิตพืชผักปลอดภัยจากสารพิษ ใช้หลักการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช โดยวิธีผสมผสาน หรือ IPM แทนการที่จะป้องกันและกำจัดศัตรูพืชให้ได้ผลนั้น จะต้องเลือกวิธีที่ประหยัด เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้ปลูกจะต้องเข้าใจเรื่องต่างๆ 1. ป้องกันไม่ให้เกิดโรคในแปลงปลูก เช่น การใช้พันธุ์ที่ปราศจากโรคและแมลง การไม่นำชิ้นส่วนของพืชที่มีโรค แมลงเข้ามาในแปลงปลูก 2. สำรวจสถานการณ์ศัตรูพืชในแปลงปลูก 3. ต้องศึกษาชนิดของศัตรูพืชในแปลงปลูกนั้นๆ แสดงอาการเป็นโรคแล้ว ต้องยับยั้งการแพร่ระบาดทันที 5. ถ้ามีการระบาดแล้วกำจัดให้หมดไป 6. เมื่อควบคุมการระบาดให้อยู่ในระดับที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายมากขึ้น เลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมเพื่อลดปริมาณ หรือรักษาระดับการเข้าทำลายให้คงที่หรือลดลง 7. ในกรณีที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ศัตรูพืชด้วยวิธีการอื่นๆได้ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมี ให้เลือกสารเคมีที่ถูกต้อง เหมาะสมกับชนิดศัตรูพืชและการระบาดตามคำแนะนำการใช้ในฉลากนั้น ข้อดีของการปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษ 1. ทำให้ได้พืชผักที่มีคุณภาพ ไม่มีสารพิษตกค้าง เกิดความปลอดภัยแก่ผู้บริโภค 2. ช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกผัก มีสุขภาพอนามัยดีขึ้น เนื่องจากไม่มีการฉีดพ่นสารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ทำให้เกษตรกรปลอดภัยจากสารพิษ 3. ลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ด้านค่าใช้จ่ายในการซื้อสารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืช 4. ลดปริมาณการนำเข้าสารเคมี ป้องกันและกำจัดศัตรูพืช 5. เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ ทำให้สามารถขายผลผลิตได้ในราคาสูงขึ้น ผักปลอดสารพิษ ให้ประโยชน์ตั้งแต่ผู้ปลูกเอง ไปจนถึงผู้บริโภค ช่วยให้สุขภาพดี และไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ฉลาดเลือก ฉลาดกิน ผักปลอดสารพิษ ทางเลือกของคนชอบทานผักรักสุขภาพ